สวัสดีค่ะ วันนี้พาน้องยูมาวังน้ำเขียวนะคะ
สวัสดีครับ
มาเก็บสตรอเบอรี่ค่ะดูอ๋อ
สรุปใหญ่
นี่ไล่ ไล่สามพี่น้อง
ยายโชว์หน่อยโอ้โห
ๆเอา
น้องยูได้เบลเลอร์เลยอู้
เอา
หู นะคะนี่ล่ะพาลูกมาเล่นพี่น้อง
จ้าจ้า
เออลูกใหญ่มากเลยนะคะ ทุกคนมาดูอะป้ามาถ่ายให้พี่ๆน้องๆแม่ๆดู
นี่ดูในตะกร้าดูนี่ดูนี่รุ่นอ่ะ
ดูดิ เนี่ยเออเนี่ย
นี่
ลูกเบลเลอร์เลยแล้วก็ฉ่ำมากเลยนะนี่เห็นไหมเออ
แล้วดูในตะกร้านี่ นี่ ไปหาที่อื่นต่อ
ไปไปไป
มีไปตั้งหลายอันเอา
เออ
เล่ตอนนี้อืม
นู่นนู่นฝั่งนู้นสิคะคุณพี่ เห็นว่าถอยไปอีกเห็น
เล่ตอนนี้เอออุ้ยเปียก
มองหัวเข้าเจ้าแม่วัน เออใส่แว่นมาอย่างดีไปเห็นหยัง
ว้า เอาดู
เออพี่วีออกให้ข่อยบ้างแน่เออ
เออ อ่ะ เอาแต่ลูกใหญ่คน
เออ อืม อืม
สวยงาม
สวยงามมาก คนละตะกร้าเนี่ยแหละพี่น้อง อืม เอาลูกฉ่ำๆแดง
อันนี้เสียดายเอาไปก่อน อืม
ๆอ่า นี่อ้วนฝั่งนี้นี่
สวยงามมากเลยอ่ะ
ข้ามมาฝั่งนี้
เอาห้องนี้ล่ะ
นี่อันนั้นก็ใหญ่ โอ้เยอะมากเลย
เจ้านี้คนมาก่อยก็มาเก็บซะ
อืม
ไอ้ดีมันพอดี
เออ
ไอ้นั่นมันมันจำแล้วเริ่มจำแล้ว
นู่น ข้างหน้ามันก็มีนะ
ดูมันพอดีมันจะเป็น ไอ้นี่ไม่พอดี
เอาแต่ลูกใหญ่
ไอ้นี่มันจะ
เออ
เปรี้ยวแน่นอน
เออเมืองพี่น้องสองตะกร้าอู้ของข่อยได้หลายกว่าเด้อค่ะ เออเขาเฟ่มายายมาอู้ยาย
ๆ
ยายก็อยากเก็บนะตลาดนี่งง
อยู่ข้างล่างนี่มันไม่อยากเอาลูกนั้นมันเล็กนี่สองนี่อยู่มุมนี้ ข้างล่าง เออ
โอ้
เอออู้เบิ่งลูกไส้ข่อย
เออ เท้าแหละ
เอาแล้ว นี่ค่ะเมืองพี่น้อง เห็นไหมเนี่ยเนี่ย
นี่ไหม
อืม
ดูดิ
นี่
อืม
ได้ก็อยากเก็บเนาะอ่ะเอาตะกร้านี่
เดี๋ยวหนูจะอุ้มให้แป๊บหนึ่งนี่
บอบอ
พี่น้อง
เอาตา
เอาลูกใหญ่ๆลูกเล็กอย่าเอาเดินดูไปข้างหลังปอเต็มอยู่
นี่นี่นี่โอ้ยเปียกแล้วไอ้ห่าง
อันนี้มันฉ่ำ
เลยตอนนี้นี่น่าจะได้สักห้าโลเอ้ยตึงหมายว่าห้าโลไม่ไม่ตึงกับเกแล้วแหละ
ไม่รู้ เออ
สุดยอดเลยดูสีมัน นี่ก็ใส่แว่นตาดำมันจริงสีสวยอะ
เออเออ
เอา
ดูของยายทำไมลูกใหญ่จังเลยนั่นไงอู้ของยาย
เออเป็นแต่มาเก็บเนาะสมกับมาไกล
เออดูของยายลูกใหญ่มากเลย อ่ะอ่ะ อายุเดินไปมาม่าพาเก็บไป นี่นี่ยูมานี่มาลูกมา ยูยูดูนี่แล้วนี่ยูเก็บตรงนี้ก็ได้
ไม่ใช่ว่ากันไกลบ่ดีกันไกลฝืด
ไหน
เห็นไหมจ้ะ
ต้องเก็บเอาลูกแดงๆนะเห็นไหมลูก
ลูกสีสวยเลย ดูดิไปดูดิ อยู่กำลังยินงงอยู่ครับ สูทำอะไรกันไว้
เห็นไหมนี่
นี่เห็นไหมเนี่ย
อ้ำอ้ำอ่ะ
นี่ ลูกนี้ไม่ได้ตั้งใจเอานะแต่นี่นี่อยู่อยู่อยู่มานี่มาเอานี่มา
ยังจะเอาอันเดิมอีกอะ
นี่อยู่ อ่ะอ่ะอ่ะตัดให้
ตัดเอ้ยดึงเลยว่าไม่ได้แล้วอยู่ตัดนะลูก
อ่ะ นี่ไงเอามาใส่ตะกร้ากันยาย เอาใส่ตะกร้า เอาใส่ตะกร้า อัปเปิ้ล
แอปเปิลหมดเลยล่ะ
อัปเปิ้ลลูกนี้ดิ
ดูครับพี่น้องครับ ลูกใหญ่มาก
นี่
สวย
นี่
อือ
ดูมาดูอีกดินี่ฟ้าอยู่ข้างในนี่ลูกเบ้อเร่อเลย นี่
โอ้ยมีลูกใหญ่ๆเต็มเลยว่ะมีหน้าละเจ้าของสวนเมื่อวานก็บอกว่าพี่มาเลยของเพียบเลยว่ะ
แม่ โอ
เอามาใส่เอามาใส่ถือตะ
ดูดิ
้
กร้าลูกมาถือเร็ว
ลูกใหญ่มากเลยอ่ะ ดูดิ
ถือเอาเอาอยู่อยู่
โอ้
นั่นไง
ตัดไม่ได้ลูก
นั่นไงอยู่
บอก
ลูกเล็กนะลูกเล็ก
มานี่มานี่มาเดินมานี่
อยู่นู่นไปไปหายายนู่น
โอ้
นี่มานี่มานี่
นี่โอ้
โย มันมาใหญ่อีก
อะ นี่อะไร เอาลูกนี้ด้วยครับอยู่ เอาเลยลูกอะ
เอานี่สองลูกลูกใหญ่แล้ว
เอาลูกนี้ด้วยนี่ โอ้ เก่ง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้ยนี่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 อยู่เห็นไหม
เออเอาเอา เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมลูกใหญ่มากเลยเนอะ
นี่ไงนี่จับเอาแล้ว ลูกใหญ่จับแล้วจับแล้วยายตัดให้ เอ้เก่งเห็นไหมแอปเปิ้ลนี่นี่อีกอันนึงเอาไหม เอาไหมแอปเปิ้ลอุ้ยอย่าเพิ่งอ่าจับเอาแล้ว
โอ้ยลูกใหญ่จังวะ
อ๋อเอาเอาใส่ตะกร้าใส่ตะกร้าเห็นไหม ลูกใหญ่แต่มันแตก อ๋อใส่ตะกร้ายายโอ้ เอามาใส่ใส่ตะกร้าให้ยาย ใส่ใส่ในนี้อุ้
ตะกร้าแล้วโอ้ดูดิโอ้ย
ย โยนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูหาลูกใหญ่ๆแล้วมาถ่าย
คนจะเอาแตะลูกหน่อยๆอ่ะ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 เอามาใส่อีกเอามาใส่อีกเอามาใส่นี่เอามาใส่นี่อ้าวใส่ตะกร้าเลย
อ้าวล่วงแล้วล่วงแล้วหยิบขึ้นมา
โอ้อยากได้อีกลูกนึงโอ้เนาะ
ป้าถุงข้างหลังคนนี้ไง
เอาใส่ตะกร้าใส่ตะกร้าใส่ตะกร้า
นี่ป้า ป้ามาถ่ายของลูกเดียว
ไปมานี่มาเดินมานี่อีก เดินมาอีกอ่ะไป ที่นี่เอานี่เอาไป
อืม
นี่ไง
ดีกว่าไปขอนแก่นตั้งเยอะมาไกลก็จริง
ใส่ตะกร้าแล้ว โอ
ดูแต่ละลูกดิ
้
สวยงามมากอะไรเนี่ย
ไหนมีอีกไหมลูกใหญ่
แนะนำนะครับ
โอ้เสียงเสียงเสียง
โอ้ นั่นไงมาตั้งล่างไงเม
ไหน
เนี่ยข้างเจ้าอะนะสวยมากเลย
เออนี่ไงนี่ไง โอ้ โอ้
เห็นไหม
สวยมากเลย
สีสวยมากเลยอ่ะทำไมลูกนี้มันใหญ่จังอะ
ฟ้าดูลูกนี้
ว้า
มามาดู
ดูดิ
มาไปดูลูกหนึ่ง
โอ
นู่นนะ
้
จะบอกข้างหน้าเจ้าอะด้านใต้อีกเพียบ
เหรอ
มาข้างหน้าอีกสองต้นอ่ะ
โอ้
นั่นลูกใหญ่มากเลยนะ นะ ดูดิ
เห็นไหม
นี่ไหมนี่ไหม
เ
สวยขึ้นไป
ดี๋ยว
น่ะ
นี่เด็บ่เนี่ยเอาเนี่ยบันไดนี่
น่ะเออ เออเกือบเท่ากับลูกที่เจ้าตัดเลยนะ
ไม่เท่าค่ะดูคนละไซส์ค่ะ
<laughs> เอ้ยดู อยู่ท่ามกลางสตรอเบอรี่ครับ
อยากเดินไป เฮ้ย
มันใหญ่ป้า
อืม
ป้าดีๆป้ามาดูลูกนี้โอ้โห
โอ้ยคว่ำหน้า
ดูดิ
ปาด
โอ้ ดูดิ
ทำไมมันคือใหญ่อย่างนี้อ่ะ
ใหญ่มากเลย
ดูดิ โอ้โหมันใหญ่ตั้งแต่ที่ตัดมาเลยเนี่ย
เออนี่อันนี้ใหญ่อันดับหนึ่งยายเจอเมืองของคอย นะ
ขับรถมาตั้งไกลแล้ว
เออเอาไปฝากยายไปฝากนาด้วยนี่ ฮ่า
ดูนี่
ดูข้างหน้าเลย
มีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกไหม
นี่นี่นี่นั่งลงนี่นั่งนั่งแอปเปิ้ลเอาตัดเอาดิตัดดิ
เจอไหมเจอไหมเจอไหม
มันไม่สุก
เจอไหมน้องยูเจอไหม
เออเก่งเอามาใส่ตะกร้าลูก
โอ้โห เอาตะไคร้เสียบ <laughs> เอาตะไคร้เสียบด้วย
เอาไหมไหมไหม อุ้ยจะพอแล้วพอแล้วมันไม่สุกแอปเปิ้ลอะ ไปเดินไปต่อนู่นแบบข้างหน้านู่นข้างหน้าข้างหน้านู่น
ไปดูตรงนี้มีอีกไหม
แอปเปิ้ลไกลๆเห็นไหมหน่วยบักใหญ่แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลนี่ไงลูกใหญ่ๆเอาลูกใหญ่ๆเอาลูกใหญ่ๆเอาลูกใหญ่ๆ
เอาเร็ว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  นี่ก็มีแหล่งน้ำเพาะปลูกชัดเจนมาก
อยู่อยู่นี่ไง
อยู่คุณยายมาละ
อยู่
เห็นยัง เห็นยังน้องยู
ที่ข้างหลังมีไหมลูกนี่ข้างหลัง
นี่ไหม
นี่เห็นไหม
ตรงหัวมุมนี่ไหมฝั่งนี้ฝั่งนี้แม่สองร่อง สองร่องนี่
เออ
อยู่อยู่ด้านข้าง
อืม
คุณผู้ชมครับดูครับ ไร่กว้างมากอ่ะ กว้างไม่พอลูกใหญ่มากอ่ะ
นี่แม่ฟังนี่คอยหน่วยไง
ฟังนี่เพียบเลย ยังไม่มีใครตัดเลยนี่
เอายายถือหลานดูดูป้ามาดู
คือดีใช่วะ
ดูดิ
ดูลูกนี้ก่อน
นี่ ว้าว
นี่
ใหญ่มาก
เป็นไง
ดูดู นี่
นี่
นี
ใหญ่จัดชัดเจน
่ ดูดิ ดูในตะกร้าสิ้
โอ ยสุดยอดว่ะสุดยอดว่ะ
เออดูตะกร้าสิ
นี่ดูตะกร้านี่นี่ดูสีสัน อื
เออ
มงามครับ
เออเองเห็นไหม
น้องยูจะตัดเองเหรอ
จะตัดเองเห็นไหม
อ่ะยูตัดเองอ่ะ
ตัดเลย
ตัดเลย
ดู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 โอ
เอาตัดได้ตร้งอันนะตัดได้ตรงอันนะ
ย
เออตัดได้ตรงอันนะ
เอาเอาก้าดูดูยายยายทำให้ดู
ดูมือนี่เปื้อนสตรอเบอรี่หมดแล้ว
ยายทำให้ดู เห็นไหมเห็นไหม
เอา อยู่หยิบไปเลยเอา
เห็นไหม
อ่ะอ้ำ
อัพ อัพเอาใส่ตะกร้าใส่ตะกร้าใส่ตะกร้าก่อนใส่ตะกร้าก่อน
มันจะ อ้ำอ้ำนี่จะอ้ำแล้วอ่ะ
ใส่ตะกร้าก่อนเออเอาใส่ตะกร้ายังกินไม่ได้
แกะปั๊บนี่เอาเลย ต้องเอาไปล้างก่อนลูก ดูนี่
เอามาใส่ตะกร้าก่อนใส่ตะกร้าก่อน
มันอยู่กับเป็นพวงอย่างงี้
นี่มันอยู่สตรอเบอรี่ค่ะเบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้งฟ้า <laughs> ตาดีค่ะก็สู
นี่
มึงไงวะ
นี่นี่
นี่
คือเป็นพวงไหม
เดี๋ยวต้องต้องต้องค่อยๆนะ นี่
ดูที่มันไม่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 ช้ำด้วยนะ
นี่ อันนี้ก็ไม่ช้ำ
เพราะบางลูกมันสุกมันสุกจนจะงอมละ
อันนี้มันไม่เป็นไรสงสารมันเอาไปเถอะ
สีสันสวยมากของจริงอ่ะ
อันนี้นี่นี่นี่ดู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  นี่เห็นไหมต้องตัดทีละอันนะ นี่ นี่
อืม
ดูสิ
ดูสีมันก่อน
เออ
อืม
นี่มีอีกตรงนี้นี่ไปนี่นี่ป้าต้องยกขึ้นสูงๆนี่นี่
ท่านพี่น้องดูครับพี่น้องครับ
นี่ นี่นี่
พี่น้องดูมันแอบอยู่ฮะ
อันนี้ มันแมงไหมไม่ไม่ไม่
ไม่
นี่
ดูมันแอบอยู่แต่ละลูกมัน้
โอ
หาสตรอเบอรี่มันต้องประมาณนี้
ดูสิสวยไหม เดี๋ยวน้องยูอ่ะน้องยูของใครได้เยอะกว่า
นี่ใครไม่เคยเห็นดอกสตรอเบอรี่ดอกสตรอเบอรี่เป็นแบบนี้ครับ
อ่ะป้าดู
ไอเรานึกว่าดอกกระดุมทอง
นี่ของของยู ของยูอ่ะ
เออได้มาสองตะกร้านี่เป็นไง
เอานี้ไว้นี่ก่อนนะ ดูสิ อันนี้ออกเปรี้ยวๆหวานแน่ๆเลยสี ดูดิ
อืม
นี่ป้านี่
สีสวยมากเลยมีเป็นพวงเลยเอา
นู่นไปเลยเลยเอานี้ก่อน
โอ้ ยิ่งหายิ่งเจอฮะ ข้างหน้านี่ลูกใหญ่มากเลยฮะ นี่
นี
ดูสิฮะใหญ่ไหมครับ
่ เส
ดูนะมันช้ำมากดูด้วยนะ
ไม่พอดีเลย เดี๋ยว อ่ะอ่ะเดินไปไหน นี่นี่ยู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 แบกก่อน
นู่นนู่นน้องยูก็มาอีกล็อกหนึ่งครับ
แบกก่อนโอ้ยอย่าเดินเลยลูก
น้องยู น้องยูเดินอย่างเดียวเลยอะ
ยู นู่นป้าป้ามาดูดินี่นี่
จะแมว นี่ตรงนี้ก็อีกเพียบ
เอาเอานี่ก่อนเลยเดี๋ยวนี้โคตรใหญ่เลย
เฮ้ยมันมีแมงอะไรบินฟงฟง
ดูสิ สวยมากเลย
เอาเอาดิ
เอาดิเอาดิโอ้
นี่เป็นไง ใหญ่มากเลยครับโอ้โหใหญ่กว่าของเจ้าอีกว่ะ <laughs>